งานสวัสดีทุกท่านนอกโมเี้พาพักบอลคิวเพื่อนจะซีรอกหน้าตองดูคนมีแต่ผู้ใสเ็จใหญ่ๆแล้วแต่ละคนคนอะห่อคนหูมีแต่เ็ซ้ำเหมืนก่อยแล้วเหมือนแก้แล้วก็ฮะ ัจะบบาไปพอกรบดูดไงใส่กับพพอพอกรบดู่เนาะตอนนี้กะผู้แข่งแล้วเนาะบอกเลยทายเป็นวนบุนเยอะเดี๋ยวเบาโอ้ยใส่สอยเสร็จมักใหญ่แล้ววันนี้ ปากกวนกำลังปวดแขนเลยเอ่ะหัอเกาะก็เป็นวนๆใช่ปะแม่กับดกเพื่อนอ่เอาใส่ท้องเต็มแขนเต็มข้อเลยเนาะมั <laughs> นทะอัง มาหออป่านจะซาออเนาะบนทาเข้ากะด้เกากำลังสิเฮของเพื่อนเขารยากาศเร่งจะสาออคนหยุดกับพวกเดจัดงานใหญ่เนาะจังง่ายๆ้าฮาหนุนจี้มาเนาะนอะเลยศาสกลงืม

Ít thì say như nhai à Em ơi, hơn vào Em hỏi với lạ gặp party nữa Nào tiết tiết lốp, hắn phải có ừ, <laughs> về hà đây ้ etin, à, um, าม um, ันกระรัดประตูจะปวดแขนเดี๋ยวยู่หาล่าตออเนี่ยไเวลานะสองโงห้าสิบสกับสิบโมตายไหมสิเป็นตากรอกหายิีบอันนี้ข้าหิวแต่ดูของข้างเนี่ย มือเฟิดคอยหน่บมาเลยมนห่างกัเลยเนห่างเดีอของหมากเนาะ ไปไขอสิยางล้างขาบออยากลงขี้ต้มขอด้สิทาไปน้ำทิมเขาห่วยมืออซี่บนีโอ้ยหามอเขีวเล้จังมือว่เขียวิมงจังว่านพอจะบาได้ที่นะจะเ่าตัวนนมาเลยอดีตเขาเห็น แด่อะไรก็ตตองมาแซ่ไ hmm. ้เต๋อขามไหมอาหานเขาเป็นกบบบริจัดไงเนาะบอกเป็นแบบที่พี่เนาะคนไบ้เบาสาวอย่างนี้ก็ปลัว ประตูเลยกับวิญญาณหรอประตูเทือนด้ยออามมาอะไรไเลยรไปเลยวันีไปเลยเขาปพภูเขาตี้ได้ภูเขาไปบอสไอยู่บ้านจะโดน บ่อเ่อนลหนาอยู่บ้านนี่แหละยูบ้านนี่เต้ยูคนเดียวเดียวที่เขาฝาวย่บ่อน้ำบนนอหนิบนนอนักก่อนบนร้ายอยู่มาน ที่ đang เพิ่นเนาะทุกคนกำลัง Bahu tangga juwatan, esista nyawati

เอามายน้องเอามายกูบ่เห็นน้องเอามายเอามายกูบ่เห็นกูอยู่ทางดังนี่น้องกูได้มาบางก่อนไอไออะไรเนี่ยบ้างกไ้โอ้ยดีคอนเทนเนอร์ของยางเห็นก็พร้อมแก้มกันนะ หอมแก้มหอมแก้มอปิดเลยก่ะอนขยันเลยซอสเด็ดขยันเลยคทะ quá nôn quá mẹ đang nôn nấng, để mẹ đang không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ไม่โดนไ่โดนไดนไม่โดนไ่โดนไม่โดนไม่่โดนไม่โดนไม่โ่โดนไม่โไม่โดนไไม่โดนไ่โ่โดนไ เป็นลูกบอลนี่เนี่นี่สิเป็นลูกบอลกำลักำงกอดน้โมงวน่อ มาเราจมาอ,อ,อาไที่แล้ว <c oughs> กินพี่ดื้อพี่เดืออะเนาะพ่อเออมียเนีกินบมยุทธ์ยอน พองมาดายแถเป็นไงเอามาแบ่งกันดิกูบากาเห้เางกวนหรอยะโอ้มึง่าเซ่ดิ มัวนเนงันมัวนัว すごい数字だ。 เาวจะหนีไปทางไหนวะจะเช้าก,ากันโอ้ใครโอ้ปลาส่งใส่กล่องอยู่เน๊ะอนเนาะ นอห่างจะด่าเงินมาแบงก็ได้ท้ามาแบงกันแดดกับ่แดดเปิสองเอาเบิ้สันเอาเบิ้นเบิ้ี่อามื้หน่ฝ่ามน น,น,น,นู่นได้ครับโดดนี่เจนุ่นได้ครับนี่พโดนแข้งเบ้ดแหละกับพอ <c oughs> ่อกินบอลลูนั่นหลังแข้งเบ้ดโอ้มึงอยู่บนทก็์ของพี้ยนเลยหรอเหมืนอนในวันจันาะ์ขันหูขันตาแข้งไว้กอรเครื่องจอดแข้งแกล้งเบ้อแต่ไช้สกินอยู่บนมิติตาเออ ขมขึ้นยังเมเหมือนกิน,นโลกเอทาซินอยู่เอเอทาซินบางคมเอทาซินมันหวานเลยยานสองดังเหมือนโซน้มแดวคกัเตอมึงไเห็นว่าเ้ยเลย ก่องแล้วนะเดี๋ยวไปเปาะกัน่เพื่อ